สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะ คลิปนี้กีมาแจ้งข่าวผู้ปกครองแม่ๆทุกท่านว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เดือนนี้เดือนธันวาคม 2564 เข้าวันไหนนะคะ และใครบ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินก็จะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่าน กดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้าขอบพระคุณมากค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ประกาศแจ้งข่าวจากโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะกำหนดการจ่ายเงินอุดหนุนเดือนนี้เดือนธันวาคม จ่ายวันที่ 9 ธันวาคม 64 600 บาทต่อเดือนนะคะ ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ ในวันพฤหัสที่ 9 ธันวาคม 64 จ่ายตรงและจ่ายตกเบิกพร้อมกันทั่วประเทศ จ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ดังต่อไปนี้ ผู้มีสิทธิได้รับเงินอุดหนุนรายเดิม กลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่มกราคม 2559 เป็นต้นไป จ่ายตรงงวดคือจำนวน 600 บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิรายใหม่ที่ผ่านการพิจารณานะคะ ข้อมูลสมบูรณ์ในฐานระบบข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 จ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธินะคะ ผู้ปกครองของเด็กที่มายื่นคำร้องขอลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิเงินอุดหนุนรายใหม่เป็นต้นไป เริ่มได้รับเงินในเดือนที่ยื่นขอสิทธินั่นเอง ย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งพี่ๆน้องๆ พ่อแม่ทุกท่าน ที่ตรวจสอบสิทธิในเว็บสีชมพูของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ถ้าติด E จะต้องแก้ไขไม่งั้น เราจะไม่ได้เงินติด E จะต้องแก้ไขอย่างไร โทรสอบถาม หรือแก้ไขที่พมจ.จังหวัดได้เลยค่ะ หาเบอร์ในเน็ตนะแล้วโทรไปสอบถามเขาคลิปนี้กีลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย